โอ้โหฉันบอกเลยว่าวิวดี
เฮ้ยเรารีบบินโดรนใต้น้ำดีกว่า
เออจริงด้วยกู
A few minutes later.
โอ้โหสู้ชีวิตแต่ชีวิตสู้กลับมาก
A few moments later.
เฮ้ยทุกคนทุกคนตอนนี้โดรนเราลงใต้น้ำเรียบร้อยเลยโอ้โหใต้นี้น้ำแบบลึกมากมีโขดหินเยอะมากเลยอะ อุ้ยทั้งมืดทั้งดำเลยทุกคนโอ้โห โอ้โห นี่นี่เราลงไปลึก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 อีกนะเพราะว่าแพตตี้บอกว่าในนี้มีสัตว์ประหลาด <gasps> ทุกคน มันมีบ้านเหรอ มันมีบ้านหรือว่าเมืองที่อยู่ใต้น้ำอ่ะ โอ้เฮ้ยตัวอะไรบินผ่านเฮ้ยว่ายผ่านดิ โอ้ยทุกคนทุกคนในนี้มันเหมือนจะมี เขาเรียกว่าเหมือนเป็นอาณาจักร เป็นอาณาจักรหรือบ้านที่จมน้ำโอ้ยเดี๋ยวนะเราไปบินต่อ บินโดรนต่อลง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 อุ้ยเราลงไปอีกลงไปอีกอุ้ยเราจะเจอใครไหมเนี่ยอุ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตอนนี้นะทุกคนใต้น้ำนี่มันลึกมากเลยอะเฮ้ยเฮ้ยมีปลาเฮ้ยเดี๋ยวนะนี่มันคือก้อนแสงอะไรอะ เหมือนพระจันทร์ในน้ำเลยอะ เอ๊ะแต่ดูไปดูมามันก็เหมือนกับปรสิตเหมือนกันนะ เฮ้ยทุกคนทุกคนตอนนี้ตอนนี้ เราขอซูมดูไอ้ตัวตัวนี้ก่อนนะ มันเป็นก้อนอะไรนะ เฮ้ยหรือว่าก้อนอาหารที่อยู่ใต้น้ำหรือว่าเป็นสัตว์ประหลาดไม่รู้ว่าเดี๋ยวเราลงไปต่อนะโอ้ยทุกคนน้ำตรงนี้นี่ลึกมากๆเลยเป็น location ที่คุ้มค่ากับเงินหนึ่งร้อยที่จ่ายให้แพตตี้สุดๆไหนๆนะดูต่อ อืมอะไรอ่ะ <gasps> กล้องใต้น้ำจับภาพมันมีหน้าของสัตว์ประหลาด หน้าดำๆแล้วก็ตาเปินๆทุกคนดูดิหัวมันล้านด้วยอ่ะ เหมือนสัตว์ประหลาดที่มัน หน้าใหญ่มากอุ้ยทุกคนทุกคนมันตัวอะไรอ่ะเฮ้ย ดูหน้ามันดิทั้งดำทั้งโอ้เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เฮ้ยพี่กุ๊กกุ๊กขอ ขอดูซูมมันแบบใกล้ชิดโอ้ผิวหนังมันละ <gasps> มันอ้าปาก มันจะทำอะไร จะทำลายโดรนฉันเหรอ อย่านะเฮ้ยทุกคนมันกัดโดรน ไม่ได้การละเดี๋ยวพี่กุ๊กต้องขับหนีก่อนนะทุกคนตอนนี้โดรนเราอะเปลี่ยนพิกัดก่อนนะโอ้ยโอ้ย โอ้ยทุกคนตอนนี้เฮ้ยเรามาอีกแหล่งหนึ่งแล้วอุ้ยไอตัวเมื่อกี้มันน่ากลัวมากเลยมันหน้าเหมือนคนแต่มันก็หน้าเหมือนสัตว์ประหลาดอุ้ยแต่ตรงนี้นี่ปลาเยอะมากมีปลาเป็นร้อยๆสายพันธุ์เลยมั้งเนี่ยทุกคนอุ้ยถ้าเรามาจับปลาตกปลานี้ได้เลยเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวนะ เฮ้ยเฮ้ยสาหร่าย อุ้ยตรงนี้มีสาหร่ายเท่านั้นเลยเดี๋ยวเรา ตอนนี้เป็นการสำรวจใต้น้ำว่าเจอสัตว์ประหลาดอะไรหรือเปล่านะที่นอกเหนือจากไอ้หน้ายักษ์เมื่อกี้อะ โอเคโอเคต่อไปอันนี้เป็นแบบว่าเมือง โอ้โห เมืองใต้น้ำถ้าเราเจอนางเงือกนะช่วยทิ้งคอมเมนต์ด้วยนะโอ้ยเราเจอจะเจออะไรบ้าง เหมือนมีเสียงอะไรตบแตบตบแตบอยู่ข้างหลังเลยหลอนๆอ่ะอุ้ยเฮ้ยเฮ้ย นั่นมันปลาอะไรอ่ะ ปลาฉลามเหรอ เฮ้ย เฮ้ย แล้วข้างบน ทุกคนดูดูข้างบนของมุมโดรนนะที่จับภาพได้อะเหมือนเป็นปลาเลยก็ไม่รู้อะ เฮ้ยทุกคนทุกคนอย่าไปบอกแพตตี้นะ ไม่งั้นแพตตี้จะไม่กล้าอยู่ตรงนั้น เฮ้ยตอนนี้เราเฮ้ยไม่ได้มันปลาอะไรอะ หรือว่าเป็นสัตว์ดึกดำบรรพ์ที่อยู่ใต้น้ำนะ โอ้โห มันเป็นสัตว์แปลกๆมากเลยใครรู้ช่วยทิ้งคอมเมนต์ด้วยนะมันคือตัวอะไรอ่ะอู้ตอนนี้เราเข้ามาในถ้ำในถ้ำเฮ้ยมีงู งูน้ำดีนะเราไม่เจอพญานาคอ่ะอุ้ยตอนนี้งูน้ำอยู่ในถ้ำนะทุกคนเดี๋ยวเราจะค่อยๆขับโดรนเรื่อยๆไปโอ้โห ในถ้ำนี้มี ของแปลกเยอะมากอุ้ยมีปลาด้วยอุ้ยมันชนโดรนอุ้ยมันชนโดรนของเราโอ้โดรนของเรา กำลังโดน attack นะ ข้างใต้นี้มืดมากเลยทุกคนมืดตื้อๆทำไมมันมืดตื้อๆอย่างนี้ล่ะโอ้ยเฮ้ยเราเจอปลายอุโมงค์ที่ถ้ำแล้วทุกคนเดี๋ยวนะพี่กูขอดู <gasps> ปลาตัวใหญ่มาก ตัวแบบใหญ่กว่าแพนด้าร้อยเท่าเลยอะตัวสีดำมากๆเลยอะ โอ้โห ปลาตัวใหญ่มันคงไม่ได้มากินโดรนเราหรอกใช่ไหม ตอนนี้นะทุกคนเราขอดูก่อนนะว่าแถวนี้มันมีอะไรจับภาพให้คุ้มค่าเกินเงินหนึ่งร้อยที่จ่ายให้แพตตี้ไป เฮ้ยอันนี้อะไรอะมุมมุมข้างบนโดรนทุกคน มุมขวาของโดรน นั่นมัน เรือที่จมอยู่ใต้น้ำ เป็นเรือเหมือนเรือไททานิกหรือว่าเรือโจรสลัดเลยทุกคนโอ้ย โอ้ยโอ้ยเฮ้ยนี่กันล่ะเฮ้ยเดี๋ยวนะ ตอนนี้เรากำลังจะสำรวจแต่ว่ามันเหมือนมีเสียงอะไรอยู่ข้างหลังพี่กู ดังมากเลยอะเฮ้ยทุกคนเฮ้ยเฮ้ยเหมือนมีเสียงสัตว์ประหลาดที่มันอยู่ข้างหลังเฮ้ยงั้นเราต้องเรียกแพตตี้แพตตี้รีบกลับขึ้นมาเร็วๆ
สัตว์ประหลาดมันมาแล้ว
มาเร็วมาเร็ว
เร็วเร็วเร็วไป
แพตตี้เอาโดรนมาแล้วนะ
โอ้ฉันโดนแค่นี้
ไปแล้วสัตว์ประหลาดใต้น้ำ ทุกคนตอนนี้โดรนใต้น้ำจับภาพมาได้เรียบร้อยแล้วนะคะมันไปอยู่ใต้น้ำเรียบร้อยโอ้โห ข้างใต้นั้นเขียวมากน้ำเขียวแบบว่าน้ำตะไคร่เลยหรือว่าน้ำใบบัวบกเนี่ยเฮ้ยทุกคน เดี๋ยวนะ เฮ้ยไอตัว scp ที่แบบว่า เฮ้ย มันเป็นโขดหินนะทุกคน เฮ้ยทุกคนพี่กูว่ามันต้องอยู่ด้านบนนิดนึงแต่โขดหินที่ <gasps> มีกระดูกมือของใอะไรอะ ทุกคนตอนนี้เราเห็นมีมือของใครก็ไม่รู้เหมือนโดนฆาตกรรมอยู่ในน้ำอะเฮ้ยมันเป็นมือของคนน่ะเฮ้ยน่ากลัวมากเลยอะใต้น้ำนี่มีสอพอด้วยนะเฮ้ย โอเคมามาดูกันต่อ เฮ้ยเดี๋ยวนะเฮ้ยนี่มันใบพัดเรือ หรือว่ามันมีเรือร่มมาก่อนนะทุกคนเป็นไปได้นะโอเคทุกคนตอนนี้มีใบพัดเรืออยู่ตรงนี้ที่เราสามารถจับภาพใต้น้ำมาได้ <gasps> มันเหมือนจมมานานแล้วเพราะว่ามันมีความเก่าแล้วก็เป็นใบพัดที่มันมีสนิมมาทุกคน เฮ้ยโคตรโหดโคตรโหด เฮ้ย เดี๋ยวนะ เราดูใกล้ๆเลยนะคะ เฮ้ยทุกคนมันน่าจะแบบว่าจมมานานเกินปีอ่ะเพราะว่าสนิมมันกินขนาดนี้นะคะโอเคมาต่ออันนี้เป็นร่องรอยของ เรือที่มันเคยอับปางอ่ะทุกคนเรืออับปางก็คือเรือที่มันร่มมานะคะเรือคว่ำเออเรือคว่ำคว่ำเรือแล้วมันมีตัวอะไรที่มันคว่ำเรือล่ะนอกจาก SCP อ่ะ เฮ้ยทุกคนทุกคนมา ตอนนี้นะคะเป็นภาพโดรนใต้น้ำเฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ เหมือนมันเป็นสัญลักษณ์อะไรสักอย่างเลยทุกคน มา เหมือนเป็นเสื้อแฮะ เสื้อของ เหมือนเสื้อของทหารน่ะ หรือว่าหน่วยก่อการรับหน่วยหน่วยลับสวัสดหน่วยสวัสดหน่วยปืนหน่วยแม่นปืนหน่วยอะไรเนี่ย ทุกคนทุกคนตอนนี้โดรนจับภาพเป็นเสื้อของนี่นะคะ ที่อยู่ใต้น้ำอ่ะเป็นเสื้อของคนที่อยู่ใต้น้ำหรือว่าเป็นเสื้อของ เอ๊ะมันเหมือนเสื้อของพวกที่หา SCP เลยอะทุกคนเป็นนักล่า SCP เฮ้ยทุกคนตอนนี้เราจับภาพชุดของนักล่า SCP แล้วนี่อะไร <gasps> SCP level ห้าอยู่ตรงนี้ ทุกคนเดี๋ยวนะ SCP level ห้ามันอยู่ด้านตรงริมนี้ เฮ้ยมันเป็นป้ายคำเตือนว่าเราห้ามเข้าไปหรือเปล่า เฮ้ยทุกคนทุกคน SCP level ห้าเดี๋ยวก่อนนะแป๊บหนึ่ง เมื่อกี้มัน SCP level สี่นี่ มันไม่ใช่ level ห้าแล้วทำไมเป็น level ห้าเฮ้ยหรือว่าในน้ำมันไม่ใช่เป็น SCP สามัญหรือว่าเป็น SCP ตัวอื่นโอเคเรามาดูกันต่อเฮ้ยทุกคนทุกคนมันเป็นปืนเหรอ อันนี้เป็นอาวุธที่มันอยู่ใต้น้ำนะคะทุกคน อาวุธที่แบบว่าโดนหินงอกหินย้อยทับถม คือไม่เราไม่รู้เลยว่าก่อนหน้านี้ในเหตุการณ์เรือล่มหรือว่าเป็นนักล่า SCP เขาโดน attack หรือว่าโดนโจมตีอยู่ใต้นี้อ่ะ มามา อันนี้เราเปลี่ยนมุมมามันจะมืดนิดนึง <gasps> แขนขาใครอ่ะ <gasps> ทุกคนภาพที่มันจับได้มันเหมือนกับ คนแต่มันไม่ใช่คน มาดูด้านหน้า อ้าปากปากมันกว้างมากปากมันกว้างเท่ากับตัวคนแล้วมันก็ริ้นยาวสีแดงมือมันก็เวอร์ Oh no อย่าบอกนะว่ามันคือ scp อะไรอะ ทุกคนทุกคนถ้าใครรู้ช่วยทิ้งคอมเมนต์ด้วยนะคะคือตอนนี้พี่กูจับภาพใต้น้ำที่มันเป็นภาพของสัตว์ประหลาดใต้น้ำมันไม่ใช่สัตว์ประหลาด scp สามพัน แล้วว่าแต่มันเป็นตัวอะไรที่มันน่ากลัวกว่านั้นอะแล้วมันมี อาวุธที่มันอยู่ใต้น้ำที่มันจมอยู่ตรงนี้คือเราอึ้งมากว่าเราไม่คิดว่าเราจะเจอแบบนี้ตอนแรกเรานึกว่าเราจะเจอ scp สามพัน แต่ไอตัวนี้มันคือ scp อะไรอะ
scp ศูนย์เก้าหก จะมีลักษณะเด่นคือผอมสูง แล้วก็จะอ้าปากกว้างเวลาที่มันรู้สึกถูกคุกคาม ถ้าเจออะไรที่คล้ายๆกันใต้น้ำก็น่าสนใจมากเลยว่ามันคืออะไร
เฮ้ยทุกคนทุกคนคิดว่าใต้น้ำมันคือ scp อะไรช่วยทิ้งคอมเมนต์ด้วยนะแต่นักวิชาการบอกว่าอาจจะเป็น scp ศูนย์เก้าหก The Shy Guy ถ้าใครเจอมันให้หนีไป